ออกสตาร์ทสวย 3 นัดมี 7 คะแนน เกมล่าสุดบุกชนะบอร์นมัธ 2-0 แล้วกุนซือคนใหม่อังเก้เข้าไปอยู่ในใจของแฟนสเปอร์เรียบร้อย อะไรเป็นปัจจัยสำคัญ วันนี้เราจะมาคุยเรื่องท็อตแนมฮอสเปอร์กันนะครับ อย่าลืมครับฝากกด Subscribe ฝากกดติดตามช่อง wowfootball ด้วยนะครับ เรื่องราวเจาะลึกของวงการฟุตบอลติดตามได้ที่ช่องนี้นะครับ ก็หลังจากที่ก่อนหน้านี้มีปัญหากับกุนซืออย่างอันโตนิโอคอนเต้ต้องเปลี่ยนแปลงโค้ชในช่วงปลายซีซั่นที่แล้ว สุดท้ายทีมไม่ได้ไปแม้กระทั่งฟุตบอลยุโรป ปีนี้มาถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับ เสียกองหน้าคนสำคัญอย่างแฮร์รี่เคน มีกุนซือคนใหม่อย่างอังเก้เข้ามาคุมทีม แต่ว่าออกสตาร์ท 3 นัด ยิงได้นัดละ 2 ประตู เรียกได้ว่าแทบจะลืมทั้งแฮร์รี่เคนลืมทั้งความผิดหวังในซีซั่นที่แล้วไปเรียบร้อยแล้วครับสำหรับแฟนของท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับ เกมที่เจอกับบอร์นมัธเรามาคุยถึงเกมนี้ก่อนนะครับ ก็ข่าวดีของสเปอร์ก่อนเกมก็คงจะเป็นเจมส์แมดดิสันนะครับเพลย์เมเกอร์คนสำคัญที่ มีข่าวว่าเขาเจ็บก็เพิ่งจะซ้อมได้วันเดียว แต่ว่าพร้อมที่จะออกสตาร์ทเป็น 11 คนแรกได้ทำให้ทีมก็ไม่ได้ปรับเลยนะครับ โครงใช้ผู้เล่นชุดเดียวกับที่เอาชนะแมนยูมาได้ ประตูก็เป็นตัวใหม่อย่างวิคาริโอแนวรับเปโดปอโรนะครับ คู่เซนเตอร์ก็มีคริสโรเมโรกับมิกกี้ฟานเดอร์เฟนแล้วก็แบ็กซ้ายก็เป็นอูโดกี้นะครับขณะที่ตรงกลางนำมาโดยอีฟบิซูมาเล่นร่วมกันกับปาปซาแล้วก็เจมแมดดิสันตัวรุก 3 คนคูลูเซฟสกี้มีซนฮึงมิน แล้วก็หน้าเป้าเป็นริชาร์ริสัน วิธีการก็เป็นในแบบวิธีการของสเปอร์ภายใต้การคุมทีมของอังเก้เลยนะครับ เริ่มเล่นเกมรุกจากการสร้างเกมจากผู้รักษาประตู เชื่อมลงมาถึงกองกลาง แล้วก็มีแบ็กสองฝั่ง invert เข้ามาด้านในเพื่อจะเปิดพื้นที่ให้ ตัวด้านข้างที่ขยายออกทางซนฮึงมิน รวมไปถึงดยันคูลูเซฟสกี้ก็ดูเล่นได้เข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นเรื่อยๆ โอเคละอาจจะมีหลายๆ จังหวะที่มันยังไม่ sync กันแบบเต็มร้อย แต่ว่าเราก็เห็นทุกอย่างในแง่บวกมากขึ้นนะครับ หลังจากพรีเมียร์ลีกผ่านไป 3 เกม ประตู 1-0 ในการเข้าทำของเจมส์แมตติสันก็ถือว่าเป็นการเข้าทำที่สวยงามนะครับ การต่อบอลการวิ่งทะลุช่องเข้าไปของเจมส์แมตติสันรวมไปถึงปาปซาที่ก็จ่ายได้อย่างเหมาะเหม็งเหลือเกิน พอนำ 1-0 ก็ทุกอย่างอยู่ในมือของสเปอร์อยู่แล้วนะครับครองบอลได้มากกว่า อาจจะมีโอกาสที่ บอลหมัดได้ลุ้นประตูบ้าง แต่ว่าวิคาริโอก็แสดงให้เห็นผมจริงก็ตั้งแต่เกมกับแมนยูแล้วนะครับว่านี่แหละทำไม เขาถึงถูกเลือกมาอยู่กับท็อตแนมฮอสเปอร์ทั้งที่สเปอร์ตอนแรกก็มีข่าวว่าอยากจะได้ดาวิดรายามากๆนะครับแต่ว่าสุดท้ายก็ไปดึงวิคาริโอประตูที่ก็ต้องบอกว่ามีพัฒนาการมาเรื่อยๆนะครับในอิตาลีก็ยอมรับเลยว่าวิคาริโอเองเป็นผู้รักษาประตูที่มีพัฒนาการที่ดีมากๆคนหนึ่งดังนั้นเราก็เห็นเลยครับเกมแรกเกม2เกม3กับสเปอร์เขาก็ดีขึ้นเรื่อยๆจริงๆนะครับแล้วก็มาได้ลูก2จากการยิงของดยันคูลูเซฟสกี้ก็มาจากการ ขึ้นเกมมาให้ของแบ็กซ้ายคนใหม่อย่างอูโดกี้ที่ก็ถือว่าเข้าไปอยู่ในใจของแฟนสเปอร์เรียบร้อยแล้วอีกคนหนึ่งนะครับแล้วก็สังหารเข้าไปโดยดยันคูลูเซฟสกี้พูดถึงสถิติกันหน่อยนะฮะ ก่อนที่เราจะมาเจาะลึกรายละเอียดต่างๆของสเปอร์กันนะครับนี่เป็นซีซั่นที่3ติดต่อกันแล้วนะครับที่สเปอร์ออกสตาร์ทใน3เกมแรกด้วยผลงานไม่แพ้ใครนะครับซีซั่นนี้ก็ชนะ2แล้วก็เสมอ1นอกจากนั้นแล้วนะครับเรื่องของการได้มีแฮร์รี่เคนถึงแม้ว่าริชาร์ริสันอาจจะทำประตูไม่ได้ซนฮึงมินอาจจะทำประตูไม่ได้เดี๋ยวเราจะมาคุยกันในเรื่องของเกมรุกแต่ว่าภาพรวมของเกมรุกนี่เพิ่งจะเป็นแค่ครั้งที่3เท่านั้นนะครับนับตั้งแต่ซีซั่นของพรีเมียร์ลีกเริ่มต้นขึ้นมานั่นก็คือปี 1992-93 ที่สเปอร์ออกสตาร์ท3เกมแรกด้วยการยิงนัดละ2ประตูนะครับก็ถือว่า3ฤดูกาลที่ทำได้2ฤดูกาลก่อนหน้านี้ก็คือฤดูกาล 2009 ถึง 2010 แล้วก็ฤดูกาล 2018 ถึง 2019 นะครับนั่นก็หมายความว่า3นัดแรกปัญหาในเกมรุก ภาพรวมของทีมไม่ได้แย่แต่ว่ากองหน้าก็อย่างที่บอกเดี๋ยวมาคุยกันนะครับนอกจากนั้นแล้วการไม่เสียประตูในเกมนี้นะครับการไม่เสียประตูของท็อตแนมฮอสเปอร์ก็เป็นการหยุดสถิตินะครับพวกเขาเสียประตูต่อเนื่องในการเล่นทีมเยือนมาแล้ว9เกมติดต่อกันนะครับนี่เพิ่งจะเป็นนัดแรกเท่านั้นเองนะครับที่ไม่เสียประตูในการเล่นเป็นทีมเยือนก็ลบสถิติแย่ๆในเกมรับของทีมได้ด้วยนะครับในขณะที่เดยันคูลูเซฟสกี้ ก็เป็นการกลับมาทำประตูได้อีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่เดยันคูลูเซฟสกี้ไม่ได้ยิงประตูในพรีเมียร์ลีกมาแล้วถึง20เกมนะครับโอ้โหก็ถือว่าโอ้ห่างหายจากการทำประตูไปนานมากเดยันคูลูเซฟสกี้ยิงได้ในเกมนี้ก็น่าจะทำให้มั่นใจมากขึ้นนะครับ3นัด6ประตูเป็นการยิงของนักเตะถึง5คนแบบไม่ซ้ำหน้าเลยนะครับเริ่มตั้งแต่เกมแรกคริสเตียนโรเมโรมาจนถึงเปโดปอขออภัยนะครับเป็นเอเมอร์สันรอยัลมาเป็นทางด้านของปาปซาแล้วก็อีก2คนก็คือเจมส์แมตติสันแล้วก็เดยันคูลูเซฟสกี้นะครับนั่นแหละทำให้ ดูภาพรวมในเกมรุกมันยังโอเคการเล่นเป็นทีมมากขึ้นนะครับพูดถึงวิธีการก่อนอังเก้ก็ชัดเจนเลยนะครับเราเห็นตั้งแต่เกมแรกที่เขาเจอกับเบรนท์ฟอร์ดแล้วก็โอ้โหสเปอร์ กล้าที่จะเซตบอลขึ้นมาจากหน้าปากประตูตัวเองโอเคแหละวิคาริโอถามว่าเป็นผู้รักษาประตูที่เล่นด้วยเท้าดีแบบพวกดาวิดรายาดีแบบพวก อังเดรโอนาน่าไหม ยังไม่ใช่แบบนั้นนะครับแต่ก็ถือว่า ผมเห็นความนิ่งที่มีมากขึ้นอย่างเกมแรกเนี่ยโอ้โหจังหวะสเปะสปะในการออกบอลมีเยอะแต่อย่างเกมที่3ที่เจอบอลหมัดบางจังหวะโดนบีบมีการออกบอลด้วยเท้าไม่ถนัด สวยๆให้เราเห็นทั้ง 2-3 ทีนะครับแล้วก็พยายามที่จะเล่นสั้นนอกจากโอเคแหละโดนบีบเยอะๆแล้วก็ต้องเปิดทิ้งไปข้างบนมันก็เป็นจังหวะของฟุตบอลอยู่แล้วแต่ถ้าเลือกได้ ส่วนใหญ่ก็จะต่อบอลด้วยเท้าดังนั้นก็ผมเห็นอย่างที่บอกไปว่าพัฒนาการของวิคาริโอดีขึ้นเรื่อยๆในแต่ละเกมแล้วก็การเล่นด้วยเท้าที่ยังเป็นเครื่องหมายคำถามว่าเขาทำได้ดีมากน้อยแค่ไหนก็ไม่แย่ใช้คำนี้นะครับส่วนลูกเซฟนี่ ก็ <laughs> ต้องใช้คำว่าก็ทำได้ดีให้เราเห็นมาโดยตลอดอยู่แล้วนะครับสำหรับวิคาริโอดังนั้น พอจากประตูขึ้นมาถึงกองหลังเนี่ยคู่เซนเตอร์ก็ต้องยอมรับเลยครับการดึงผู้เล่นใหม่อย่างมิกกี้ฟานเดอร์เฟนเข้ามาเสริมทัพเนี่ยโอ้โหเป็นแนวรับที่ตัวใหญ่นะครับแต่ว่ามีความเร็วในที่นี้เนี่ยก็ต้องแยกก่อนว่าความเร็วมันก็มีทั้งผู้เล่นตัวใหญ่เนี่ยส่วนใหญ่มันเร็วอยู่แล้วแหละแต่เป็นการเร็วในการวิ่งระยะกลางถึงระยะไกลคือตัวใหญ่จังหวะสับมันพลังมันเยอะมันก้าวยาวมันเร็วอยู่แล้วดังนั้นผู้เล่นตัวใหญ่หลายๆคน จะมีปัญหาในเรื่องของการออกตัวหรือว่าในจังหวะสปรินต์ในช่วงออกสตาร์ทแต่ว่ามิกกี้ฟานเดอร์เวนไม่มีปัญหาตรงนั้นนะครับออกสตาร์ทก็เร็วและยิ่งวิ่งยาวๆก็ทำได้ดีอยู่แล้วดังนั้น ความเร็วก็ที่กลัวกันว่าจะมีปัญหาหรือเปล่าในการวิ่งระยะสั้นๆก็ไม่มีแล้วก็ความนิ่งในการออกบอลเมื่อวานเราเห็นเกมกับบอลหมัดก็มีจังหวะที่กล้าที่จะพาบอลขึ้นมาเลี้ยงหนีตัวรุกฝั่งตรงข้ามที่เข้าสกัดผิดจังหวะเข้าพรวดอะไรแบบนี้ก็ถือว่าสอบผ่านเลยนะครับส่วนการเข้าสกัดนี่แม่นมากเข้า tackle ได้ดีก็ทำได้เด่นตั้งแต่ในเกมแรกแล้วด้วยแต่ก็ถือว่าเป็นตัวผมว่าเป็นอีกหนึ่งปัจจัยแหละที่ทำให้วิธีการของบอลอังเก้ที่ต้องการบิวอัพเกมจากแนวรับเนี่ยมันเล่นได้ดีคริสเตียโรเมโรโอเคอยู่แล้วทั้งการเข้าสกัดทั้งการออกบอลก็ทำได้โดดเด่นอยู่แล้วขณะที่ อีก2ปัจจัยที่ผมว่ามันทำให้เกมของสเปอร์ไหลลื่นขึ้นก็คืออีฟ บิซูม่านะครับอีฟ บิซูม่าหลายๆคนก็สงสัยว่าเอ๊ะในช่วงของอันโตนิโอคอนเต้ที่ก็มีบิซูม่าอยู่เนี่ยทำไมเล่นไม่ดีแบบนี้นะฮะโอ้โหจะถ้าเป็นภาษาบ้านๆคือเล่นไม่ได้ครึ่งหนึ่งแบบที่อีฟ บิซูม่าทำได้เลยนะครับอีฟ บิซูม่าเป็น Man of the Match มาใน2เกมแรกแล้วก็ ถ้าถามผมเนี่ยผมใช้คำว่า คือบิซูม่าถ้านับตอนนี้นะครับกลางรับที่เราเห็นในพรีเมียร์ลีกเลยในการออกสตาร์ทมา3เกมแรกนะผมให้บิซูม่าเด่นสุดนะโอเคแหละอาจจะเบียดกับโรดี้ที่มาตรฐานสูงอยู่แล้วแต่ว่าสิ่งที่บิซูม่าทำได้นี่มัน คือ เด่นมากกว่าตอนที่เราเห็นเขาอยู่กับไบรตันซะอีกนะครับถ้าถามว่าทำไมอีฟ บิซูม่าถึงเล่นเปลี่ยนไปคนละคนกับยุคของอันโตนิโอคอนเต้โอเคเรื่องของสภาพร่างกายก็ต้องยอมรับตรงๆแหละว่าผู้เล่นถ้ามีสภาพร่างกายที่มันดีมันก็มั่นใจอยู่แล้วแต่อีกอย่างหนึ่งที่ผมมองว่า สิ่งที่อังเก้ให้บิซูม่าเล่นกับสิ่งที่คอนเต้สั่งบิซูม่าเล่นมันคนละแบบกันเลยนะครับเราเห็นเลยว่าอีฟ บิซูม่าเป็นผู้เล่นที่ เลี้ยงบอลได้ดีมากครองบอลเก่งมากโอเคและเรื่องของการแย่งบอลก็ทำได้ดีอยู่แล้วแล้วเหลี่ยมบอลแกดีมากแต่ในยุคของคอนเต้เนี่ยคอนเต้เป็นกุนซือที่ไม่กล้า ให้ลูกทีมเล่นเสี่ยงในขณะที่อังเก้ให้อิสระกับลูกทีมเยอะมากนะครับเราเลยเห็นเลยว่าพออีฟ บิซูม่าได้ให้โอกาสให้เขาเล่นแบบอิสระเขากล้าที่จะพาบอลขึ้นมากล้าที่จะหลอกล่อคู่ต่อสู้ซึ่งเป็นจุดเด่นของเขาแล้วพอเขาทำได้ดีปุ๊บเนี่ย ตั้งแต่เกมแรกมาจนถึงเกม2ยิ่งเล่นขึ้นไปเล่นขึ้นไปเนี่ยความโดดเด่นของอีฟ บิซูม่ามันทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยสเกลอยู่แล้วคือรู้อยู่แล้วว่าบิซูม่าช่วงนี้เล่นแบบไหนแล้วคือคุณเข้าใจไหมคือคุณเมื่อ คนเราอ่ะ คนที่เล่นฟุตบอลน่ะถ้าคุณรู้คุณพรวดฝั่งตรงข้ามเนี่ยคุณก็จะโดนหลอกแน่ๆอันเนี้ยชัวร์อยู่แล้วหรือถ้าคุณคิดมากเฮ้ยมันจะหลอกไหมวะมันจะไปทางไหนคือตอนนี้ผมว่าฝั่งตรงข้ามเมื่อเจออีฟ บิซูม่าเนี่ยยิ่งสับสนแล้วว่าคือบิซูม่าเล่นได้หลากหลายหลอกซ้ายหลอกขวาบอลแรกดึงพลิกกลับโอ้โหคือแบบคือผมใช้คำว่าเนียนกิ๊บอ่ะคือถ้าเล่นได้แบบนี้ตลอดทั้งฤดูกาลนะโอ้โหแบบ กองกลางตัวรับยอดเยี่ยมในพรีเมียร์ลีกเนี่ยมันต้องเขาอ่ะ แล้วยิ่งฝั่งตรงข้ามคิดมากเมื่อเจอบิซูม่าเฮ้ยมันจะหลอกก็บอกว่าเฮ้ยมันเอาไงคือยิ่งเกิดความสับสนในการเล่นกับอีฟ บิซูม่าดังนั้นผมว่าบิซูม่าเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยถามว่าเป็นปัจจัยสำคัญที่สุดไหมผมใช้คำว่า คือคงใช้คำแบบนั้นไม่ได้เพราะตอนนี้สเปอร์ที่ดีอ่ะมันเหมือนทุกองคาพยพในการขึ้นบอลไปจนถึงก่อนถึงพื้นที่สุดท้ายนะครับมันทำกันได้ยอดเยี่ยมหมดอ่ะโอเคพอบิซูม่าดึงผู้เล่นตัวที่จะเข้ามา pressing เขาได้คนสองคนแล้วบิซูม่าสลัดหนีมาได้ ฝั่งตรงข้ามเดินไปปิดบิซูม่าเพื่อไม่ให้บิซูม่าได้บอลง่ายๆสเปอร์ก็แก้ด้วยการถอยแมดดิสันลงมาอีกคนหนึ่งแมดดิสันเมื่อลงมาแล้วเขาก็เล่นคือแมดดิสันก็เป็นอีกคนหนึ่งที่โอ้โห คือมาอยู่กับสเปอร์เนี่ยได้ฉายแวว ก็ต้องใช้คำว่าก็เราได้เห็นเขาในอีกมุมนึงมากกว่าการเล่นกับเลสเตอร์เพราะการอยู่กับเลสเตอร์เขาจะไม่ค่อยลงมาต่ำอย่างเกมกับบอร์นมัธเมื่อวานเห็นได้ชัดเลยว่าแมดดิสันลงมาเอาบอลต่ำแล้วก็สามารถที่จะพาบอลขึ้นมาได้หลายครั้งมากๆนี่คือเป็นจุดที่สเปอร์ก็ต้องพยายามปรับเมื่ออีฟ บิซูม่า ไม่ได้เล่นกับบอล นี่เรายังไม่นับผู้เล่นอย่างปาร์ปซาที่ก็ความจริงก็เป็นคนที่เอาตัวรอดเก่งแต่บางทีก็ยังเด็กนะครับไหนจะไม่อยากนับเลยว่าถ้าต้น สักปลายเดือนหน้า ได้โรดริโกเบนตันกูมาอีกคนหนึ่งการพลิกเกมขึ้นมาของสเปอร์จากข้างหลังเนี่ยมันจะยิ่งเสียบอลยากขึ้นกว่าเดิมนี่คือการขึ้นเกมจากแนวรับมาถึงตรงกลางยังไม่รวมกับลูกดุดันของตัวแบ็คไม่ว่าจะเป็นอูโดกี้หรือว่าจะเป็นปอโรที่ก็มีทักษะที่ดีโดยเฉพาะในรายของอูโดกี้นี่ชัดเจนสุดนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่ผมใช้คำว่าเราเห็นเขาทำกับอูดิเนเซ่เนี่ยเด็กยังไม่ถึง 19 20 แล้วเล่นอูดิเนเซ่30 กว่าเกมในเซเรียอาแถมทำประตูได้ 5-6 ลูกแบบเนี้ยมันเห็นแล้วแหละว่าวิธีการของเขาดีแต่กับอูดิเนเซ่หลายๆเกมเล่นเป็นวิงแบ็กเลยขึ้นสุดลงสุดแต่กับสเปอร์มีวิธีการที่มันเปลี่ยนไปผมว่าขออภัยผมว่า อูโดกี้ปรับตัวเข้ากับแท็กติกของสเปอร์ได้เร็วมากนะครับเข้ามาอยู่ด้านในโอเคหาจังหวะในการวิ่งทะลุขึ้นไปแล้วเปิดพื้นที่ให้กับซนฮึงมินอันเนี้ยผมว่าคือนี่คือต้องบอกก่อนเลยว่าคือสุดท้ายเวลาคือหมากฟุตบอลเนี่ยมัน บางทีการหุบเข้ามาในเพื่อชิงพื้นที่ตรงกลางอีกอย่างนึงมันก็ทำเพื่อเปิดพื้นที่ให้เพื่อนด้วยแล้วอูโดกี้พอหุบเข้ามาด้านในวิ่งทะลุไปข้างในเนี่ยกองหลังฝั่งตรงข้ามก็ไม่กล้าที่จะปล่อยให้อูโดกี้มีอิสระมากนักเพราะเขารู้อยู่แล้วอูโดกี้ไปกับบอลได้ก็ต้องมีตัวปิดอูโดกี้แล้วแนวรับเท้าซ้ายอยู่แล้วอย่างฟานเดอร์เฟนก็สามารถจ่ายบอล ทะแยงขึ้นไปให้กับผู้เล่นอย่างซนฮึงมินได้เล่นกับบอลง่ายๆนี่ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่มันทำให้แท็กติกต่างๆมันดูลงตัวมากขึ้นนะครับก็ ดังนั้นโอเคบิซูม่า แมดดิสันทำให้การเชื่อมเกมกันของแดนกลางเมื่อขึ้นไปข้างบนโอเคแล้ว แล้วก็อูโดกี้ก็มีอีกหนึ่งมิติในการเล่นแต่โอเคแหละถ้าถามว่าการขึ้นเกมแบบนี้บางครั้งบางทีมันก็อาจจะต้องลุ้นหน่อยถูกไหมคำว่าลุ้นหน่อยหมายความว่าบางทีมันจังหวะ 50-50 ว่าเฮ้ยคือถ้ามันหลุดมันก็ดีแต่ถ้ามันไม่หลุดมันโดนดักได้บริเวณหน้ากรอบไปโทษตัวเองมันก็อาจจะโดนเปลี่ยนมาเป็นโอกาสที่จะเสียประตูได้สเปอร์เองก็ยังมีจังหวะเลินเล่อแบบนี้ให้เห็นบ้างประปรายนะครับก็มีจังหวะอย่างอีฟ บิซูม่าที่ก็มีเสียบอลบ้างแต่แบบลูก 50-50 ว่าได้ฟาวล์หรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายผู้ตัดสินไม่ให้ฟาวล์ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งอย่างที่ก็ต้องเรียนรู้กันแล้วก็ต้องมีวิธีการมาแก้ปัญหาเช่นเมื่อบีซูม่าเสียคุณจะ delay ยังไงให้จังหวะมันไม่สุ่มเสี่ยงกับการถึงขั้นเสียประตูไปเลยก็เป็นเรื่องที่ก็ต้องชัวร์ใช้คำนี้เพราะว่าถ้าเรามองกลางรับระดับโลกผมใช้คำนี้แล้วกันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นโรดี้อย่างเงี้ยโอเคมันไม่เสียคือแบบมันแค่เกือบแต่มันไม่เสียอะไรอย่างเงี้ยแม้กระทั่ง คนที่ลิงก์บอลดีๆอย่างใครล่ะเฟรงกี้เดยองอย่างเงี้ยคือมันก็อาจจะแค่เกือบอะแต่มันไม่เสียอันนี้คือสิ่งที่ สำหรับคนที่จะแก้เกม pressing นะครับการเกือบเสียเราไม่เสียเนี่ยมันจะเป็นจุดเด่นที่สุดเพราะอย่าลืมว่าเมื่อคุณเกือบเสียเนี่ยฝั่งตรงข้ามมันต้องเดินขึ้นมาหาคุณหลายคนอะเพื่อแย่งอ่ะเช่นคุณสลัดแบบโดนลุม2คนเฮ้ยเกือบเสียเกือบเสียแต่คุณผ่านไปได้เนี่ยโอ้โหมัน พื้นที่หลังบ้านเปิดนะครับนี่คือจุดที่ผมมองว่ามันทำให้สเปอร์ดูเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นโอเคละเกมรุกอาจจะยังเป็นปัญหาอาจยังเป็นจุดที่ ยังต้องค่อยๆผมใช้คำว่าเรียนรู้กันและกันและกัน เมื่อวานเกมกับบอร์นมัธเราเห็นแมดดิสันกับโซนฮึงมินเล่นร่วมกันได้ดีขึ้นผมใช้คำนี้นะครับนี่ขนาดกลางสัปดาห์แทบจะไม่ได้ซ้อมด้วยกันมาเลยนะครับแต่ความจริงแล้วเนี่ยหลายหลายครั้งใน2เกมแรกเราเห็นเลยว่าบางครั้งจังหวะของโซนฮึงมินที่วิ่งทะยานขึ้นไปในแบบฉบับเดิมของโซนฮึงมินแต่ว่าการจ่ายของแมดดิสันมันยังไม่ sync กันเมื่อวานพอเห็นบ้างแต่มันก็ยังมีบางจังหวะที่มันน่าจะเขาเรียกว่าถ้ามันลงตัวกว่านี้มันจะมีความอันตรายมากกว่านี้ในเกมรุกยังต้องปรับอีกเล็กน้อยพูดถึง เกมรุกก็ต้องแน่นอนละครับกองหน้าอย่างแมตติอาอย่างริชาร์ริสันที่ยังทำประตูไม่ได้อย่างซนฮึงมินที่ยังทำประตูไม่ได้ในมุมของริชาร์ริสันก่อนผมว่า เมื่อวานตอนที่เขาโดนเปลี่ยนออกเนี่ยผู้บรรยายภาษาอังกฤษก็พูดชัดเจนนะครับว่าผู้เล่นที่จะเข้ามาทดแทนแฮร์รี่เคนเนี่ยบางทีมันต้องโดนความกดดันโดนความตั้งความหวังขนาดอังเก้เองก็คือผมว่าอังเก้อย่างน้อยอีกอย่างหนึ่งที่ต้องชมก็คือเขาเป็นคนที่มีจิตวิทยาดีนะการให้สัมภาษณ์แต่ละครั้งมันแสดงให้เห็นถึงว่าเขาลดความกดดันของลูกทีมก็ยอมรับตรงๆว่าโอ้ยเขาไม่ได้ซีเรียสเลยกับริชาร์ลิสันตอนนี้เนี่ยเพราะว่าโอ้เกมมันเพิ่งเริ่มมาแค่2นัด3นัดเท่านั้นเองจะมาวัดถึงเรื่องของประตูกับริชาร์ลิสันก็ไม่ได้แล้วก็ยังพอใจวิธีการเล่นของริชาร์ลิสันแต่ถามว่าทำไมเมื่อวานถึงเปลี่ยนตัวออกผมว่าเมื่อวานที่โดนเปลี่ยนออกมันไม่ใช่หมายถึงองค์รวมของเกมที่มันแย่แต่มันเป็นสมาธิของริชาร์ลิสันที่ทั้งเหยียบบอลล้มทั้งจ่ายบอลฝืนไปหน่อยแล้วมันทำให้เกมมันเริ่มหลวมไปก็เลยเปลี่ยนให้ซนไปเล่นข้างบนแล้วก็อีกคนหนึ่งที่เปลี่ยนก็คือปาปซาก็ดู ใช้คำว่าความหนักหายไปก็เลยเอาฮอยเบียร์ลงมาเล่นผมว่าก็ เป็นเรื่องของแท็กติกมากกว่าแต่ริชาร์ลิสัน ถามว่าโอกาสความ ทำประตูของเขามีไหมมันมีแต่ผมว่าความกดดันก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลแหละที่ทำให้เขายังเล่นไม่ได้ในแบบที่เขาเป็นหลายๆจังหวะริชาร์ลิสันเคยทำได้ดีกว่านี้ผมว่าบางครั้งบางทีการแก้ตรงนี้คือเพื่อนต้องช่วยริชาร์ลิสันด้วยคำว่าเพื่อนช่วยหมายความว่าคือบางจังหวะที่มันคือเพื่อนอาจจะคิดว่าตัวเองชัวร์จริงอะแต่เห็นริชาร์ลิสันชัวร์กว่าลูกง่ายกว่า มันก็ต้องให้ริชาร์ลิสันแล้วตอนนี้เพื่ออย่างน้อยก็ปั้นให้ริชาร์ลิสันกลับมามีความมั่นใจแต่อย่างน้อยนะครับถึงแม้ว่าริชาร์ลิสันอาจจะยังทำประตูไม่ได้อาจจะมีจังหวะบางจังหวะที่มันติดขัดอยู่แต่สิ่งที่ผมเห็นแล้วก็ยัง มองว่าริชาร์ลิสันยังมีประโยชน์กับสเปอร์เยอะมากๆอยู่ก็คือ เขายังเป็นคนที่คือวิ่งไม่หมดอ่ะคือเกมของสเปอร์ตอนนี้โอเคเราเรื่องการครองบอลเราว่าไปแล้วถูกไหมแต่เมื่อคุณเป็นฝ่ายรับเนี่ยโอ้ริชาร์ลิสันไล่เป็นแกนนำในการไล่ pressing ได้ดีมากๆนะครับคือผมยังคิดเลยถ้าเป็นแฮร์รี่เคนอ่ะเคนไม่วิ่งไล่บ้าพลังแบบริชาร์ลิสันจนเราคิดว่า เฮ้ยบางทีริชาร์ลิสันมึงวิ่งเยอะไปหรือเปล่าวะมึงคือนึกออกไหมคือเวลาเป็นโค้ชฟุตบอลอ่ะบางคนอ่ะจริงๆบางคนก็บอกว่าเฮ้ยมึงไม่ต้องวิ่งเยอะเพราะเก็บแรงไว้ทำประตูดีกว่าแต่ริชาร์ลิสันไม่ใช่เพื่อนแบบนั้นไงเขาช่วยกันวิ่งไล่เพื่อจะเป็นการบีบตัวแรกสุดแล้วทำให้ฝั่งตรงข้ามออกบอลยากซึ่งตรงนี้มันก็เป็นผลทำให้สเปอร์ได้บอลกลับมาเร็วในหลายๆจังหวะดังนั้นผมว่า มุมของริชาร์ลิสันผมยังโอเคกับเขาได้ในวิธีการแบบนี้ หรือแม้กระทั่งหลายๆคนมองถึงขั้นว่าเฮ้ยซื้อกองหน้าคนใหม่ผมว่าในวิธีการแบบนี้กองหน้าคนใหม่ถ้าคุณไม่ได้เป็นผู้เล่นระดับ big name จริงๆอ่ะเพราะความจริงริชาร์ริสันก็คือ big name ด้วยนะไม่ง่ายหรอกครับที่จะมาเล่นกับสเปอร์แล้วก็เป็น ทีมที่เวลาฝั่งตรงข้ามลงไปรับกันเยอะๆแล้วคุณต้องหาช่องเจาะเนี่ยแล้วแถมความกดดันของผู้เล่นใหม่ที่เข้ามาผมว่าไม่ง่าย อีกวิธีหนึ่งผมว่าซนฮึงมินขึ้นไปเล่นเป็นกองหน้าเนี่ยเป็นอีกหนึ่งทางที่ยังอยากจะดูมากกว่าด้วยซ้ำไปที่จะดึงกองหน้าคนใหม่เพราะผมยังมองว่า อย่างน้อยตัวรุกด้านข้างมันยังมีเปริสิตที่เล่นได้ดีรวมไปถึงซื้อตัวรุกด้านข้างยังดีกว่าเขาเรียกว่าอย่าเรียกว่าดีกว่ายังหาง่ายกว่าการไปซื้อกองหน้าตัวเป้าคนใหม่ด้วยซ้ำดังนั้น ผมยังมองว่าซนไปเล่นข้างหน้าเนี่ยอะจังหวะการวิ่งทะลุช่องจังหวะการจบสกอร์ที่ซนทำได้ดีรวมไปถึงการ ถอยลงมาเชื่อมเกมด้วยอะไรแบบนี้และความขยันในการเป็นผู้นำในการ pressing ผมว่าซนทำได้ดังนั้นผมยังมองว่า ถ้ามองมุมสเปอร์นะครับถ้าซื้อ ก็คงจะไม่ใช่แบบพวก big name ไปเลยอะที่แบบ 5-60 ล้านในการเอามาเนี่ยผมว่าไม่แต่ว่าอาจจะเป็น choice ทางเลือกคือให้ซนลองขึ้นไปก่อนเพราะเราเห็นแล้วว่าริชาร์ลิสันโดนเปลี่ยนออก2นัดก็ยังเป็นซนที่ได้ลงไปเล่นในตำแหน่งกองหน้าแล้วก็ดูเกมเมื่อวานนี้กับบอลหมัด ก็ดูดีขึ้นแล้วก็มีส่วนกับการทำชิ่งให้กับ อูโรกี้ถูกไหมแล้วก็ให้กรูเซฟสกี้ยิงด้วยแล้วผมยังมองว่าภาพรวมของโซนขึ้นไปยืนน่าจะดีกว่านะครับน่าจะน่าลองมากกว่าผมก็ยังมองว่า เกมกับฟูลแลมกลางสัปดาห์ผมว่าริชาร์ลิสันยังได้โอกาส แล้วก็จะได้โอกาสต่อไปด้วยแม้ว่ากับฟูลแลมจะยิงไม่ได้ก็ตามนะนอกจากจะแบบเขาจะหงุดหงิดตัวเองแล้วก็ทำผลงานแบบในช่วงท้ายที่จะโดนเปลี่ยนออกแบบนั้นนะผมว่าอังเก้ก็อาจจะดูไม่ค่อยโอเคแล้วแหละแต่ถ้าเขายังมีสมาธิในการไล่บอลมีสมาธิในการพยายามอยู่เหมือนเดิมผมว่าเขายังได้โอกาสไปเรื่อยๆ อีกสัก 2-3 เกมอ่ะแล้วถ้ามันยังไม่ดีขึ้นจริงๆก็ค่อยลองเปลี่ยนซนแล้วก็ให้โอกาสเปริซิสเพราะว่าอังเก้ก็บอกอยู่ตลอดว่าเปริซิสคือผู้เล่นที่เขามองว่ามีความเป็นมืออาชีพแล้วก็เล่นเป็นปีกได้มีศักยภาพ ก็ประมาณนี้ฮะสำหรับสเปอร์นั้นโอ้เมื่อวานที่ เกมกับบอร์นมัธแฟนๆสเปอร์บอกว่านี่คือสเปอร์พวกเขากลับมาแล้วอ่ะพวกเขาได้สเปอร์กลับมาแล้วคือสเปอร์ที่เล่นเกมรุกผมว่าแฟนสเปอร์ที่ดูสเปอร์ตอนนี้ดูแล้วมีความสุขที่สุดอ่ะ ในรอบหลายๆปีเลยอ่ะถ้าไม่นับผลงานที่มันแบบถ้าเราเคยคุยกันตลอดอย่างยุคคอนเต้อย่างเงี้ย คือมันดูมันไม่สนุกหรอกแต่ว่ามันมีบางช่วงบางตอนที่แบบผลงานมันดีไงมันชนะมันชนะมันชนะมันก็ด่าได้ไม่เต็มปากแต่ตอนนี้มันทั้งผลงานในสนามดีทั้งวิธีการเล่นดีมันเหลือแค่ปรับนิดหน่อยอันนั้นผมเลยมองว่าโอ้โหสเปอร์ ปัจจัยสำคัญก็คือตัวอย่าเจ็บเท่านั้นเองถ้าเราเห็นบิซูม่าซึ่งความจริงบิซูม่าถ้าคุณไปไล่ๆดูเนี่ยเขาเล่นต่อฤดูกาลไม่เยอะนะครับ20 กว่าเกมเท่านั้นเอง ดังนั้นจะมีปัจจัยเรื่องของการเจ็บของบิซูม่าหรือเปล่าถ้าบิซูม่าหายไปใครจะลงมาเล่นแทนถูกไหม รวมไปถึง การจะเข้ามาของโรดริโกเบนตันกูมันจะทำให้มิติในแดนกลางการ ขึ้นบอลที่เก่งอยู่แล้วเบนตันกูเนี่ยคนแย่งบอลยากอยู่แล้วเนี่ยมันจะทำให้สเปอร์ไปอีกขั้นหนึ่งได้หรือเปล่านี่ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ต้องรอติดตามนะครับแต่ก็ ประมาณนี้ภาพรวมของสเปอร์นะครับเราไม่ได้คุยเรื่องของสเปอร์เลยซึ่งความจริงผมก็ดูสเปอร์ทุกเกมแหละก็จะพยายามอัดคลิปของสเปอร์ให้มากขึ้นนะครับเพราะอย่างที่บอกไปผมเชื่อว่าแฟนสเปอร์ดูแล้วมีความสุขแน่ๆนะครับกับสเปอร์ในซีซั่นนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะน่าจะครบถ้วน เรื่องของ อีฟ บิซูม่าไล่ๆตัวใหม่ๆมาหมดแล้วนะฮะก็ไม่มีอะไรตกละก็รอติดตามเรื่องของสเปอร์กันได้ในคลิปต่อๆไปครับฝากกด Subscribe ฝากกดติดตามช่อง wowfootball ด้วยลาไปแล้วตรงนี้สวัสดีครับ